ยเมื่อไหร่จะถูกหวยอย่างเขาวะขี้เกียจทนนั่งรถเก่าๆแล้วเบื่อ
เอาหน้าพี่ เราก็ช่วยกันประหยัดช่วยกันหาเงินเดี๋ยวเราก็รวยเองพี่
เนี่ยไอ้เบสทุกวันนี้กูตั้งใจจนขายของเนี่ยขายบ้านขายรถไปทิ้งหมดแล้วเนี่ย
โอ้ย แล้วนี่จะบ่นให้มันได้แล้วขึ้นมา กลับบ้านได้แล้วเร็วๆเลย
พี่เองก็เหมือนกันนะถ้าเลิกได้ก็เลิกนะเหล้าอ่ะเสียทั้งเงินเสียทั้งสุขภาพ เห็นไหมเนี่ยจะไม่มีกินกันอยู่ละ
เบสกูถามหน่อยดิ แล้วมึงมีเงินเก็บไหม
ไม่มีอะพี่พี่จะให้เหรอ
นี่ไงขนาดมึงไม่แดกแล้วมึงยังไม่มีเงินเก็บมึงไม่ต้องมาสอนกูเลย เออไปไปไปกลับบ้านกลับบ้านไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ อุ้ยเบื่อเว้ย
เบส อยู่นี่นี่เองพี่หาตั้งนาน
มีอะไรเหรอพี่
ทำไมไม่ไปกินข้าวล่ะ ข้าวเสร็จแล้วนะ
ไม่ค่อยหิวอ่ะ
เป็นอะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่าเครียดเรื่องที่บ้านอะ นี่เบส ไม่ต้องคิดมากหรอก เราอยู่ด้วยกันมันก็ดีแล้วนี่ ช่วยกันทำมาหากิน เดี๋ยวมันก็ดีเองแหละ
มันไม่ใช่แค่เรื่องนั้นนะดิพี่
แล้วเรื่องอะไรอีกอะ
ก็เรื่องพี่ฉางไงพี่ ตั้งแต่การเงินที่บ้านเราแย่ พี่ฉางเขาก็ไม่ทำอะไรเลยเอาแต่กินเหล้ากินทั้งวัน งานการก็ไม่ทำ ผมไม่รู้จะเตือนกันยังไงแล้วอ่ะ
อืม พี่ก็คิดเรื่องนี้เหมือนกันอะ
ส่วนวา เขาก็เป็นลูกคุณหนู ทำงานอะไรก็ไม่เป็นสักอย่าง นี่ยังดีนะที่เขาไม่ทิ้งผมไปอ่ะ
เอาเหอะเบส ไม่ต้องคิดมากหรอก ไปกินข้าวก่อน เราค่อยหาวิธีแก้ทีหลัง ไป
อืม
กูบอกกูไม่แดกข้าวกูจะแดกแล้วไปเอาเหล้ามาไป ไป
แต่ว่าพี่ดื่มมาทั้งวันแล้วนะ ข้าวปลาก็ไม่ยอมกินอ่ะ ทำแบบนี้ไม่ดีนะพี่ฉาง
กูบอกให้ไปเอาเหล้าให้กู เขาไม่เอามาก็เอาเงินมากูไปซื้อเอง
พอเถอะนะพี่ฉาง เราไม่ได้มีเงินเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ พี่ทำแบบเนี้ย เราก็ยิ่งไม่มีอะดิ
นี่มึงพูดอะไรเยอะแยะวะหนวกหูเว้ย ไปเอาเหล้ามาไป
พี่ นี่พี่ดื่มเยอะเกินไปนะ
นี่มึงพูดอะไรมากวะ มึงอย่ามาสอนกู
พี่ฉางผมไม่ได้สอนพี่นะพี่แต่พี่จินเขาก็พูดถูกอ่ะ พี่ดื่มมาทั้งวันแล้วอ่ะพี่ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ พี่แล้วแบบเนี้ยเราจะเอาเงินที่ไหนใช้
เอาไปเถอะไปเอาไปเลย
ครับ แล้วพี่เอาเงินนี้มาจากไหนอะพี่
คือพี่หางานทำได้เลยขอเบิกล่วงหน้าเขาก่อนน่ะ เฮ้ยเบส พี่ขอบคุณมากนะที่คอยดูแลครอบครัวพี่อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ ก็เราครอบครัวเดียวกันนี่
เฮ้ยเบส ขอโทษนะเว้ยที่ผ่านมาทำตัวเลวไหลอ่ะ ต่อจากนี้ พี่จะตั้งใจทำงานนะ
พี่ พี่เป็นแบบเนี้ยผมก็ดีใจนะครับ
พี่เบสพี่ช้างกินข้าวกันจ้า
เออเบส ขอบคุณวาด้วยนะ ที่ครอบครัวเราเจอวิกฤตขนาดเนี้ยเขาก็ยังไม่ทิ้งเบสอ่ะ
นี่ จะซึ้งกันอีกนานไหม กับข้าวเย็นหมดแล้ว
ไปพี่กินข้าว
ไปเว้ยไป
ทำอะไรวะ